เข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ เริ่มงานแล้วนะคะ
อ่อน อ่อน อะไรบ้าง มีข้าวเสา
โทรศัพท์เจ้ามา หกสองเจ็ดแปด
บริเวณบ่รับ
โอ้พ่อใหญ่นี่แหละ พ่อใหญ่ดำไม่เล่าบอกโจกมาจะไปจับสายทองทอง ก็ได้มา กำลังสิบอก กำลังสิบอกว่าคือว่าเอกลมลง
กำลังใช้ความคิดอยู่เอาไงดีวะ ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ดีหรือเปล่า ไหนได้โน้มมา ไว้ไหน
เอาอะไร
เนี่ยจะเอาไว้อยู่
ไม่ต้องกลางก็ได้เดี๋ยวเพราะว่าเราต้องยกสังกะสีมุงหลังคา เดี๋ยวก็มีร่มแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ใจเย็น
ก่อน
อยู่
ตอนนี้ลุงช่างก็ถักเหล็กต่อนะคะ ถักเหล็กต่อนะ ถักเหล็กแปะนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยว วันนี้คาดว่ามุงเสร็จแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เริ่มงานนะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ อ่าวันนี้ก็คงจะลุยเสร็จนะเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์นะ ลุงช่างก็จะเดินทางไปที่กกอกนะคะพรุ่งนี้ ขายผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ซูเปอร์แมนนะด้านบน อืมแจ๋วแจ๋ว
ยังไม่ได้ยิง อย่าได้ยินเลยวะ ขาตาก็ตาไม่ดี
เอาเหล็กมา
ครับผม
โอ้วันนี้มีลมเย็น อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมมทรัพย์จำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะ ที พี Cocoa นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่หรือช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็คือไม่ได้รอนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็ลุยตอนเที่ยงเลยนะคะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ ก็มี เอ่อ บางครั้งก็ครึ้มบ้างนะคะ บางครั้งก็แดดออกบ้างนะคะ นะก็เรียกว่า เอ่อทำครั้งเดียวนะคะ ได้ เอ่อครัวสองห้องเลยนะคะ ได้ครัวสองห้องนะคะ ก็เรียกว่าไม่เสียเที่ยวนะคะ ทุกคนเนาะ นะในส่วนของต่อ มาจาก บ้านแอดเปรี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็ของป้าดาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะ พอทำออกมาก็สวยงามนะ นี่ขนาดยังไม่ได้เทพื้นนะคะ ก็ยังดูสวยงามนะคะ อ่ะอันนี้ก็ครึ้มนะคะ ครึ้มมาแล้วนะคะ ไม่มีแดดนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดี